กระเป๋าคุณครู คุณครูจะมาสอนทวดระบายสีเหรอคะ ได้เลยค่ะ
ต้องระบายสีให้เสร็จเสร็จเสร็จนะ
ค่ะ สอนทวดด้วยนะ ทวดทำไม่เป็นนะ
แบบนี้แบบนี้
แบบไหนคะ แบบไหน
แบบไหมไหม ได้ โอเค มาช่วยเขียนเบโมได้ไหม ช่วยจำเดโมได้ ไม่ได้ค่ะคุณครู เขียนเดโมไม่ได้ เขียนเดโมไม่ได้
อ๋อ มันไม่ถูกต้องเหรอคะ
มันไม่ถูกต้องเลย
อ๋อ
ดูตาตา
อ๋อ ครูจะด่าของคุณใบฝนถูกหรือยังนี่
แล้ว
ถูกแล้ว มันเป็นตัวอะไรคะน่ะทำไมคุณย่าดูไม่ออกเลยค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ก็ไปจุดตรงกลางเนี่ย A B C นกนกนกตังตังอีดักอีดักสุนัขกระต่าย
สอนทวดอ่านหนังสือหน่อยค่ะ ทวดอ่านหนังสือไม่เป็นค่ะ
ต่อไป
ค่ะ
ต่อไป เนี่ย
เอ้ยจับได้ก็บ่ได้จักอันเนาะฮะ
จับอันไหนก็ยาก คุณครู คุณครูอีหยังก็มี อ๋อ ต้องจับมือเขียนด้วย
ใช่แบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ฉีดจะไม่ได้จะไม่จำแบบนี้ได้ไหม ไม่จำแบบนี้ อ๋อเฮีย
อ๋อเหรอ
จำเลยปาก
อืม
จุดตรงกลาง
เส้นลากเส้นตรง
และเชือกตรงใช่ไหม
เส้นขนานโอ้ยเฮ็ดเป็นว่ะจุด
ว้าคือเก่งแท้
ชวด
เอาจับมือด้วย
เขียนตามด้วยปากเขียนตามด้วยปากเขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากอ้าวทำไมคุณครูเก่งจังเลยเนี่ย แล้วคุณครูจะสอนอะไรอีกคะ
ชูชูชอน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  เขียน จุกเขียน จับตัวหญิงนะคะ เนี่ยลายหมา